สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา เช้าวันนี้อยู่กับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ไปกันที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชน ได้จัดเสวนาการคุ้มครองเด็กในยุคดิจิทัล และเปิดตัว Mobile Application คุ้มครองเด็กค่ะ นางสุพัชชาสุทธิพล อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนกล่าวว่า Mobile Application คุ้มครองเด็กเป็นการเพิ่มช่องทางการแจ้งเหตุ เพื่อให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเป็นเครือข่ายคุ้มครองเด็กและเยาวชน โดยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันและติดตั้งลงบนโทรศัพท์เคลื่อนที่ รองรับทั้งระบบ Android และ iOS ผ่าน Google Play และ App Store จุดเด่นของแอปพลิเคชันสามารถระบุพื้นที่เกิดเหตุ ถ่ายภาพได้ และติดตามการให้ความช่วยเหลือของหน่วยงานได้ด้วย โดยข้อมูลจะถูกส่งต่อไปยังระบบการจัดการรายกรณี ซึ่งมีบ้านพักเด็กและครอบครัวในทุกจังหวัด และสถานรองรับเด็กของกรมกิจการเด็กและเยาวชน สามสิบ แห่ง ซึ่งเป็นหน่วยงานรับผิดชอบการช่วยเหลือประชาชน จึงมั่นใจได้ว่าเด็กและเยาวชนทุกรายจะได้รับการประสานส่งต่อการช่วยเหลือร่วมกับหน่วยงานและเครือข่ายในพื้นที่ และมีการกำกับติดตามและรายงานการช่วยเหลือโดยดิจิทัลเช่นกัน กรมกิจการเด็กและเยาวชน มุ่งมั่นพัฒนาประสิทธิภาพการให้บริการสำหรับเด็กและเยาวชนอย่างต่อเนื่อง และกำหนดให้การคุ้มครองเด็กและเยาวชนในยุคดิจิทัลเป็นนโยบายสำคัญเพื่อให้เกิดระบบการปฏิบัติการที่สามารถรองรับสภาพปัญหาเด็กและเยาวชน ทั้งที่มีในปัจจุบัน รวมถึงความท้าทายและภัยคุกคามใหม่ๆ นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพ ให้แก่บุคลากรทุกระดับ ให้มีความรู้ความสามารถด้านดิจิทัล และการใช้ประโยชน์จากข้อมูลเพื่อวางแผนงานเชิงกลยุทธ์ เชิงรุกที่สอดคล้องกับบริบทเชิงพื้นที่ต่อไป
น้องเขาเด็กๆเนี่ยเข้าไม่ถึงสวัสดิการ ก็จะมีพนักงานเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์นะครับ พี่ๆตำรวจรวมถึงทาง ทางด้านกฎหมายทางยุติธรรม
กระบวนการเนี่ยก็จะมีทั้งเรื่องของการประเมินเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะแต่ผู้ใหญ่กระทำเด็กเด็กกระทำกันเองหรือว่า
ในวันนี้ก็เป็นความตั้งใจของ กรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะที่เราตั้งใจที่จะเปิดตัวแอปพลิเคชัน คุ้มครองเด็กในวันนี้เพราะเราตระหนักดีว่าเด็กและเยาวชนที่ถูกกระทำความรุนแรงหรือเป็นเด็กและเยาวชนที่พึงได้รับการคุ้มครองช่วยเหลือ ความรวดเร็วเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญเพราะฉะนั้นแอปพลิเคชันคุ้มครองเด็กนี้จะเป็นตัวตอบโจทย์ที่จะทำให้เด็กเยาวชนได้รับการช่วยเหลืออย่างรวดเร็วค่ะ จุดเด่นของแอปพลิเคชันนี้คือ ในตัวแอปพลิเคชันเนี่ยหลังจากที่ประชาชนทั่วไปได้มีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้เข้าไปแล้วเนี่ยนะคะใน ไม่ว่าจะเป็นในโทรศัพท์มือถือในแท็บเล็ตหรือแม้กระทั่งในคอมพิวเตอร์เนี่ย จะสามารถทำให้ประชาชนสามารถแจ้งเหตุให้กับเจ้าหน้าที่ได้อย่างรวดเร็วนะคะ ในระบบแอปนี้สามารถที่จะปักหมุดพื้นที่ที่เกิดเหตุแล้วก็ ผู้แจ้งสามารถที่จะอัปโหลดรูปภาพภาพถ่ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นมายังเจ้าหน้าที่นะคะซึ่งจุดเด่นเหล่านี้เนี่ยจะทำให้พอพอมีการแจ้งมาที่เจ้าหน้าที่เนี่ยความความรวดเร็วมันก็จะเกิดขึ้นแค่ชั่วพริบตาเดียวนะคะนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยเมื่อได้รับแจ้งจะสามารถที่จะลงไปช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที มีความชัดเจนแน่นอนกับสถานที่ที่เกิดเหตุซึ่งจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลามันเกิดเหตุขึ้นปัญหาคือบางทีเราจะหาสถานที่ไม่เจอนะคะแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการเดินทางที่จะไปยังสถานที่นั้นๆบางครั้งมันทำให้เกิดความล่าช้าในความช่วยเหลือแต่เมื่อมีการปักหมุดได้อย่างแม่นยำแล้วก็จะทำให้เจ้าหน้าที่เข้าถึงพื้นที่เข้าถึงเด็กและเยาวชนได้อย่างรวดเร็วขึ้นนอกจากนั้นในระบบนี้เนี่ยเรายังสามารถที่จะให้ประชาชนผู้รับแจ้งสามารถที่จะติดตามนะคะว่าเคสที่เขาได้แจ้งขอความช่วยเหลือจากเรานั้นขณะนี้เคสได้รับความช่วยเหลือไปถึงไหนแล้วนะคะก็จะเป็นความสบายใจกับผู้แจ้งอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่เขาได้แจ้งให้เรานั้นได้รับการช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงที